สวัสดีครับวันนี้ครับอยู่กับรายการถึงไหนถึงซันครับผมวันนี้ครับเราเดินทางมาไกลมากเพื่อจะมาหาศิลปินท่านนี้ครับต้องบอกว่าช่วงนี้เป็นช่วงที่ทุกคนห่วงใยเขามากเพราะว่าเขาเนี่ยค่อนข้างที่ป่วยอยู่แป๊บหนึ่งแต่ตอนนี้เขากลับเป็นเหมือนเดิมแล้วเราเลยมาหาเขาได้นะครับก็คือพี่จ่อยไมค์ทองคำพี่ใหญ่ของเราครับวันนี้เราถ่ายแบบเรียวๆเลยนะครับก็เลยซื้อกระเช้าไปฝากแกด้วยในโปรเจกต์ซันแอลเลยโทรหาน้องแอลน้องแอลบอกว่าพี่ซันผมก็ห่วงพี่จ่อยเหมือนกันก็เห็นแกลงเฟซบุ๊กอยู่เป็นห่วงแกยังไงก็ฝากความคิดถึงความห่วงใยให้แกด้วยวันนี้ก็เลยมาเลยครับเดี๋ยวเราไปบุกบ้านพี่จ่อยกันครับวันนี้ไปดูกันครับไป
ตอนนี้นะครับกำลังจะบุกบ้านคุณจ่อยไมค์ทองคำเรานะครับตอนนี้กำลังตามทางเข้าไปแล้วครับใกล้เข้าไปใกล้เข้าไปใกล้เข้าไป
ถึงแล้วครับผมนี่สุดท้ายแล้วเราก็ถึงจนได้นะฮะแต่ผมไม่บอกทางว่ามาอย่างไงเดี๋ยวคุณมาบุกบ้านคุณจ่อยไมค์ทองคำนะครับวันนี้ถึงแล้วครับก็ เขาเรียกว่าอะไรเป็นพี่ชายที่อีกหนึ่งท่านที่เรารักใคร่กันเยอะมากเลย ไปครับไปหาเขาดีกว่าครับความคิดถึงที่ไม่เจอสักพัก สวัสดีครับสวัสดีสวัสดีโอ้โห
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ผอมลงเลยอ่ะ
เอาลงตั้งแต่
คือต้องบอกว่าทุกคนเป็นห่วงเขามากเป็นไงบ้างพี่ตอนนี้ดีขึ้นหรือยัง
อ๋อก็น่าจะ เกือบเต็มร้อยแล้วนะ
เกือบเต็มร้อยแล้ว
ว่ามันเหมือนกับว่าเรา ฝืนไข้มามันก็จะแบบ มึนงงนิดหน่อยอะไรเงี้ยจะเป็นประมาณนั้นถ้าเป็นโควิด
แฟนทุกคนเนี่ยแฟนทั้ง Facebook ที่พี่โพสต์ลงทั้งทุกท่านเจอซันถามถึงพี่จ่อยตลอด
อืม
ว่าพี่จ่อยเป็นอะไรอย่างนี้ตอนนี้ต้องบอกเขาว่าตอนนี้พี่จ่อยดีขึ้นเยอะมากแล้วนะครับ
แล้วก็ห่วงใยกันเนาะ
ใช่ครับ
ขอบคุณครับเข้าบ้านก่อนไหมหรือว่ามานี่คือตั้งใจมาเลยใช่ไหม
เข้าบ้านก่อนเหรอ ตั้งใจมาจะมาพูดคุยด้วยว่าตอนนี้มีผลงานอะไรอัปเดตนิดหน่อยทางช่องถึงไหนถึงซันฮะ
เดี๋ยวเข้าบ้านก่อน อ่าโอเคนั่งก่อนนั่งก่อนก็อุตส่าห์มาเยี่ยมเยือน
นั่งก่อนโอ้ยมีกล้วยด้วย
ใช่วันนี้ก็เลย
กล้วยกำพร้าหรือเปล่า
ไอ้นี่เขาเรียกว่ากล้วย มันเป็นกล้วยหอมแต่มันเป็นลูกเล็ก
เป็นลูกเล็ก
เรียกกล้วยกำพร้าเหรอไม่รู้พี่ไม่รู้จักใช่ป่ะ
กล้วยกำพร้ากล้วยกำพร้าคือกล้วยเล็ก
อ๋อ
แม่ผมก็พูดไปงั้นนะไม่มีประโยชน์อะไรหรอก อันนี้เตรียมไว้ให้กินกันเหรอเนี่ย
ใช่เมื่อเช้าพี่จ่อยก็เลยออกไปปากซอยมันมีร้านเจ๊ไก่ทำอร่อยก็เลยซื้อกลับ
ชื่อเจ๊ไก่ ใครอ่ะเจ๊ไก่
ใช่ เจ๊ไก่นี่คือเป็นคนที่ทำขนมโบราณ
อ๋ออยู่
เดี๋ยวนี้ไม่ค่อยมีแล้วนะคนที่ทำเออ
ไม่ค่อยมีอยู่แถวย่านนี้
อร่อยก็เลยซื้อมากะว่าเผื่อน้องซันมาก็เออจะได้มาเยี่ยมเยือนจะได้
ครับ หนูก็มีของมาให้เหมือนกันฮะถึงไหนถึงซันฮะทีมถึงไหนถึงซันโปรเจกต์ซันแอลน้องแอลก็ส่งคลิปมาด้วยหนูส่งไปให้พี่หยอดทางไลน์แล้ว
ต้อนรับ
เดี๋ยวลองเปิดดูเดี๋ยวเอารับกระเช้าก่อนอันนี้เป็นจากทีมถึงไหนถึงซันครับอ่ะ
ใช่
รู้ว่าพี่ไม่ค่อยสบายอันนี้มอบให้ครับผม
อ๋อขอบคุณมากครับอาจารย์ขอบคุณมากครับ โอเคมาเยี่ยมเยียนพี่เนาะขอบคุณน้องๆด้วย
พี่อยู่ให้พี่ ใช่ ครับน้องแอลบอกว่าเป็นห่วงพี่จ่อยฮะเอาแอลไว้ไหนไว้นี่สิจ๊ะ
โอเค วันนี้แบบนี้
นั่งคุยกันก่อนแหมได้ของให้ขึ้นห้องเลยจริงเชียวเดี๋ยวตีตายฮะ
หาที่ไว้อยู่
ครับผมก็พี่จ่อยตอนนี้มีงานอะไรที่อัปเดตบ้างผลงาน
ตอนนี้ก็
สวัสดีครับพี่จอย
โอ้ยนี่ใจเย็นใจเย็น
โอ้นี่ยังไม่โอ
นี่อาจจะดูคลิปน้องก่อน
้
หายไวๆนะครับช่วงนี้อากาศ
เนี่ยที่ซันเอาเนี้ยซันเนี่ยเป็นตัวแทนของแฟนคลับของพี่หรือว่าทางค่ายยุ้งข้าว
อืม
เขาเป็นห่วงพี่มากน้องๆศิลปินในค่ายหนูไปทำงานมีงานที่พี่จ่อยไม่ได้ไปทุกคนต้องทราบดีว่าที่พี่จ่อยป่วย
อ๋อใช่ใช่
จ่อยซันจะมาถ่ายสักพักแหละอยู่ๆพี่จ่อยโทรมาว่า
ป่วย
พี่ป่วยก็เป็นโรคหนึ่งโรคร้ายของเราเนี่ยแหละฮะแต่ตอนนี้แกพี่จ่อยก็ผ่านมาได้พี่จ่อยเล่าความรู้สึกณ วินาทีตอนนั้นหน่อยแล้วก็ขอบคุณทางค่ายยุ้งข้าวมีอะไรจะขอบคุณไหมครับ
ก็อันนี้ต้อง ขอบคุณยุ้งข้าวก่อนเนาะ
ครับ
ขอบคุณยุ้งข้าวด้วย Workpoint ด้วยเจ้าหน้าที่ทุกคนเลยที่วันนั้นที่ช่วยเขาเรียกว่า ประสานงานกับทางโรงพยาบาลเอารถมารับ
ครับ
คือมันไม่ไหวแล้วอะไรเงี้ย
ครับ
ไปถึงโรงพยาบาลก็ ให้น้ำเกลือให้ออกซิเจนกัน ก็ดีจนถึงทุกวันนี้ก็ต้องขอบคุณทางยุ้งข้าวเรคคอร์ดด้วย Workpoint
ครับ
เจ้าหน้าที่ ที่คอยโทรเช็คโทรเป็นห่วงตลอดเลย
ครับ แม่เดือนก็บอกกับทุกคนเลยวันนี้พี่จ่อยไม่มาทุกคนตกใจเอ้าเกิดอะไรขึ้นพอรู้ปุ๊บทุกคนต่างที่คอมเมนต์หนูก็พยายามโทรว่าพี่จ่อยรับสายไม่ได้แน่ก็เลยแบบเป็นห่วงแกแล้วตอนนี้หนูก็เลยโทรมาตอนนี้พี่บอกอยู่บ้านพี่ดีขึ้นเลยใช่ไหมผมจะไปหาเนี่ยไม่ใช่ผมไปหาแล้วกลับมาผมติดจะตายเลยนะ ครับ
ไม่ได้ใส่แมสไม่เป็นไร
ครับฝากถึงแฟนคลับแฟนเพลงหน่อยให้รักษาสุขภาพด้วยว่าผลงานพี่ฝากเลยครับ
ก็เลยก็ขอบคุณน้องซันด้วยนะช่อง
ถึงไหนถึงซัน
ถึงไหนถึงซัน
โปรเจกต์ซันแอล
ก็โปรเจกต์ซันแอลด้วยก็ขอบคุณน้องซันที่มาเยี่ยมเยือนแล้วก็จริงๆแล้วก็อยากจะขอบคุณแฟนเพลงด้วยทุกคนที่เข้ามาคอมเมนต์เป็นห่วง
ครับ
หายไวนะพี่จอยดูแลสาวตัวเองสู้ๆนะอะไรเงี้ย
ครับ
มันทำให้เรามีพลังใจแล้วก็สู้จนหายมาจนทุกวันนี้ก็ต้องขอบคุณแฟนเพลงทุกท่าน
ครับ
ทั่วไปเลยนะครับผมที่ส่งความห่วงใยส่งกำลังใจมาถึงพี่จอย
ครับ ครับ
ฝากน้องซันมา
ครับยังไงก็นี่นะครับความห่วงใยพี่จ่อยที่ฝากถึงแฟนเพลงทุกท่านนะครับตอนนี้พี่จ่อยดีขึ้นมากแล้วนะครับก็เดี๋ยวครั้งหน้าเราเอาไว้พบกันใหม่เผื่อพี่จ่อยไปเวิร์กพอยต์เดี๋ยวให้ดูบรรยากาศที่อยู่กับน้องๆอีกครั้งครับยังไงก็ติดตามพี่จ่อยได้ทาง
ก็ ใช่
Facebook นะครับจ่อยไมค์ทองคำครับผม
แล้วก็เพชรเพชร
ดูคลิปน้องเลยพี่จ่อย
ครับช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยยังไงก็ดูแลสุขภาพด้วยนะครับ สวัสดีครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับน้องแอลใช่ไหม
น้องแอลน้องแอล
น้องแอลขอบคุณครับผมครับ
นี่น้องแอลเขาส่งคลิปมาเขาบอกว่าหนูเป็นห่วงพี่จ่อยครับพี่จ่อยฝากกำลังใจให้น้องหน่อยน้องเขามีความฝันก็อยากเป็นนักแสดงเล่นละครนู่นนี่ตอนนี้เขาเป็นพิธีกรคู่กับซันรายการถึงไหนถึงซัน
อ๋อ โอ้โหเยี่ยมมาก
ครอบครัวเขาก็น่ารักมากเป็นสปอนเซอร์ให้ด้วยนะ
แต่ก็ พี่จอยก็อยากจะให้น้องเนาะน้องแอลใช่ไหม
ครับน้องแอล
มีสิ่งดีๆแล้วก็สิ่งที่เราฝันไว้ให้ ให้ตามความฝันที่เรานะประสบผลสำเร็จแล้วกัน
อ่า
ในวันข้างหน้าที่จะเดินต่อไป
น้องสาวน่ารักมากนะน้องอบอุ่น
อ๋อน้องอุ่นใช่ไหม
ใช่ครับ
ก็ทั้งสองคนเลยให้ตามความฝันที่เราคิดไว้หรือว่าเรื่องเรียนหรือว่าเรื่องงานอะไรเงี้ย
ครับ
ให้แบบ ที่จะก้าวไปข้างหน้าที่เรานึกที่เราฝันอะประสบความสำเร็จแล้วไขว่คว้ามันมาให้ได้
ครับ อ่า
เป็นกำลังใจให้ครับ
ครับ